สวัสดีค่ะพี่น้อง มาพ้อกันอีกแล้วค่ะพี่น้องค่ะ พี่ลูกตาลไม่เห่า แม่อัดคลิปอยู่ ไม่โน มากินตำบักหุ่งนำกันจ้ะพี่น้อง มื้อนี้ได้ตำบักหุ่งแซ่บๆ ตำเองเด้อค่ะพี่น้อง แต่ว่าบ่ได้เฮ็ดวิธีตำมื้อนี้ หิวข้าวแฮงก็เลยบ่ทันวิธีตำ บ่ทันดอก ก็เลยบ่เฮ็ดวิธี เอากินเลย มื้อหน้าเดี๋ยวจะสิตำสู่เบิ่งพี่น้อง ตำให้เบิ่ง ตำเองพี่น้อง มาแซ่บๆ กันจ้ะพี่น้องจ้ะ ซิมก่อน ก็เฮ็ดกินกับมิ้นลมเบิดอะ ถ้าจะถ่ายรูป แคบหมูพี่น้อง มีตังอยู่ข้างๆ เลยอ่ะ งอนแน่เลย อยากจะแน่เหมือนกัน กินแคบหมู คนบางคนมันเฮ็ดแบบขูดพี่น้อง ขูดเอา แซ่บพี่น้อง บางเทื่อมันก็คืออยากแบบขูดเอา เส้นขูดเอาจั่งซี้ บางเทื่อคืออยากแบบเส้นขูด ข้าวปุ้น หรือว่าขนมจีนนั่นเอง มีตังค์ไม่กินเยอะนะลูก นอนเฝ้าแคบหมู มีตังค์ พูดเสียงหยัง เสียงหยังมีตังค์นะ บ่ให้กินหลาย หากินบ่บาป นอนแนมเบิ่งแม่ นี่ผักชะอม หรือว่าผักขาพี่น้อง ของเหม็นที่กินดี ผักขา หรือว่าผักชะอมนั่นเอง อันนี้แล้วเขาเอิ้นของเหม็นที่กินดีพี่น้องเอ้ยเนี่ย มันเหม็นนะ แต่ว่ามันกินดี แล้วก็บักสะตอ สะตอก็แซ่บคือกันพี่น้อง แซ่บ พวกของเหม็นน่ะ หลายๆ อย่างกินดี มะเขือเทศนี่ค่ะ สะตอ ชะอม ปลาหมึกนี่ค่ะ <laughs> ของเหม็นที่กินดี แซ่บพี่น้อง แซ่บมากนะ ลองมาทานแคบหมูดู ข้าวปุ้นบ่ค่อยเป็นเส้นปานใด แซ่บพี่น้อง อ่ะ คลิปนี้ไว้แค่นี้พี่น้องค่ะ ขอบคุณขอบคุณทุกการรับชม พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะพี่น้อง บ๊ายบาย